ไปนะคะพี่น้องขาวันนี้ เอ่อ เล็กจ้าสาวบุรีรัมย์นะคะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ วันนี้เล็กจ้าสาวบุรีรัมย์เนี่ยจะพาไปวัดนะคะ ทุกคนค่ะ เราไปวัดขอ ไปไหว้พระขอพรด้วยกันนะคะ มาค่ะมาค่ะไปหลายๆคนเนาะสนุกดีนะคะ ตอนนี้ก็สายแล้ว ตอนนี้ เอ่อ เล็กจ้าจะพาไปวัดกลางกันนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยว ตรงนี้ก็ไปใส่บาตรที่วัดทวดกันเนาะ ออกสายแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เหมือนนะไปไหนก็คนเดียวนะคะ ทุกคนค่ะ ตามมาค่ะ ไปหาเพื่อนเอาข้างหน้าเนาะ แต่ก็ไปคนเดียวนะสนุกนะคะ ไปไหนก็คนเดียวนะคะ เนาะ ลูกลูกเขากลับจากทำงานนะคะ เขาก็ง่วงนอนกันเนาะ ก็ไม่ได้ไปนะเดี๋ยวเล็กก็ไปคนเดียวนะคะคนค่ะ เราขี่รถเลาะคลอง <laughs> โอ้ยกล้วยน่ากินมากเลยอ่ะ กล้วยป้อมป้อมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ยปลาเยอะมาก โอ้ยดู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 ปลาเยอะมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย ปลาเยอะสุดๆ ยังบ่โซ น้องบ่อนุญาตให้จีบ คลองนะคะทุกคนค่ะ ปัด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  ใคร ใครมาสมัครปั่นจักรยานให้ได้นะคะ เนาะ ต้องขี่รถเลาะคลองนะคะ มันมันเข้าทางหมู่บ้านเนี้ยมันเข้าได้สองทางเนาะมันเข้าได้หลายทางนะคะ ฝั่ง ฝั่งเอ่อซอยสองเนาะ ก็ต้องมาตรงนั้นก็เลาะคลอง สะดวกสบายนะคะเลาะคลองเนาะ ปั่นจักรยานไปไว้ที่ ไว้ที่เอ่อตลาดนะคะคุณขา พี่ใหม่เข้าไปไหนเนี่ย พอออกเนี่ยถนนใหญ่บางนาตราดใกล้ๆเนี่ยนะคะ เออ จือมันก็ต้องเราของตรงนี้นะคะขึ้นสะพานเด้อพี่น้อง นี่นะคะเห็นไหมคะ คลองนะคลองสองทางตรงนี้ก็ เป็นถนนบางนาตราดนะคะไปชลบุรีเนาะทางออกไปชลบุรีนะคะ อยู่ใกล้ๆตรงนี้เองเนาะ ไปแป๊บเดียวไม่ไกลค่ะ และและปั่นจักรยานไปถึงวัดก็ได้นะคะ ถ้าไอ้นี่เนาะปั่นจักรยานไปถึงวัดก็ได้นะคะพี่น้อง ก็จะเยอะหน่อยนะ อายบ่โซ ต้องบ่อนุญาตให้จี้ หากยังบ่ดี แย่งผัวบ่ได้ ประมาณนี้เนาะไม่ต้องไปแย่งใครหรอกเนาะ ตัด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  เออ ตอนนี้โอ๊ยเสียเสียหลักแล้วค่ะพี่น้องขึ้นไม่ไหวแล้ว มันทางมันมันเนินเนาะทางมันชันนะคะ มาตรงนี้ก็ต้องเดินเดินหน่อยเนาะ ไม่ใช่หรอก มันมันดื้อไม่ไหวอะเนาะ ตอนนี้ค่ะ ออกถนนใหญ่แล้วนะคะพี่น้องค่ะ รถก็ฟาดฟาดนะคะ ดูนะคะเราออกถนนใหญ่กันแล้วเนาะ ทุกคนค่ะ แต่แต่รถรถก็ไม่ค่อยเยอะหรอกนะช่วงนี้ แต่ช่วงนู้นเนี่ยบ่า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 ยสามเนาะรถจะเยอะหน่อยนะคะ ประมาณนั้นแหละ แต่ก็เดินจนชินแล้วนะคะ ตรงนี้ปุ๊บป้าปุ๊บป้านะคะ มีตลาดก็ตรงนี้นะคะ ก็มาจากบ้านก็ไม่ไกลหรอกเนาะประมาณ เท่าไหร่นะสองนาที สองนาทีสามนาทีก็มาถึงแล้วเนาะ แล้วก็ต้องข้ามไปไปนั่งรถฝั่งนู้น ถ้าถ้าไม่ข้าม ไม่ข้ามก็ได้นะแต่ต้องรอรถนานหน่อยนะคะ ข้ามไปฝั่งนู้นไปฝั่งฮ่องกงค่ะ เอารถมาจอดก่อนนะคะ ก่อน เราเดินทางประมาณกี่นาทีนะ แปดนาทีแล้วเหรอเนี่ย ไปค่ะ เก็บเอาน้ำไปมันหนัก จะมีรอแล้วนะคะ รถจะมาไหมเนาะ